เหลืออีกแค่14 ชั่วโมงนะคะซายุก็ จะไม่มีทางได้ Kafka แล้วค่ะ แต่ว่าซายุมีตั๋วทองแค่ทั้งหมด7ใบเท่านั้นนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่า7ใบนี้ซายุจะออกหรือเปล่านะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ roll แรกกันเลยนะคะทุกคน หนูก็คาดหวังนะว่าตัวหนูนั้นจะออกตั้งแต่ roll แรก ใช่ไหมทุกคน อ้าวไม่อยากจะมองเลยอ่ะ ฟ้ามาแต่ไกลเลยนะคะ อันนี้ก็ ฟ้านะคะ ต่อไป โลที่ 71 ของซายุใช่ไหมคะ <laughs> ออกมาเลย ว้าว แสงเกลือมันช่างบาดตาบาดใจ ต่อไป เฮ้ย จะไม่ออกจริงๆหรอทุกคน อ๋อ ยิ่งสุ่มแล้วยิ่งรู้สึกว่า หรือว่าควรต้องไปฟาร์มเพชรเพิ่มนะ เฮ้ยทุกคนแต่ว่าออร่าอันนี้อาจจะเป็นขบวนรถที่ดีนะทุกคนที่จะสัมผัสได้ มันต้องออกแน่ เฮ้ย สีม่วงมาแล้ว ว้าว ซายุได้ Luka มา ตัวนี้ดีไหมทุกคน ตัวนี้ดีปะ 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 ดีปะ แต่มันก็เป็นตัวหน้าตู้นะ ก็คงดีละมั้งนะ ต่อไป โอ้ เดี๋ยวจริงๆซายุจะได้แค่สีฟ้าอย่างนั้นเหรอเนี่ย การันตีเกมนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะ <laughs> ดูตัวดีๆตัวสะท้อนแสงก็ออกแล้วอย่างนั้นเหรอ มีผู้ติดตามบอกซายุมาอย่างนั้น ดูไม่ได้ ทุกคนตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นนะทุกคน ถ่ายรูปป้าเราควรถ่ายรูปทิ้งไว้ไหมนะ ถ่ายรูปคู่กับหนูเซตไอ้นี่ไว้นี่นะถ่ายรูปคู่ไม่ได้แย่จังเลยเสียดายจังเลย <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะ ในที่สุดหนูก็ได้ Kafka มาแล้วล่ะค่ะ เย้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  ขอบคุณนะคะทุกคนซายุดีใจมากๆเลยนะคะ ถ้าไม่มีทุกคนนี่ก็คือแบบว่าเฮ้ยไม่มีทางออกแน่ๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เอาไว้ซายุจะตั้งใจเล่นเลยนะคะหลังที่สัญญากับทุกคนไว้ใช่ปะว่า ถ้าได้ Kafka ใน stream นี้ใช่ปะซายุจะตั้งใจเล่น Honkai Star Rail ใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้นะคะ ก็ฝากทุกคนมาช่วยซายุด้วยนะคะ เพราะว่าซายุยังต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยเกี่ยวกับเกมนี้นะคะ ก็ขอฝากทุกคนด้วยนะคะ หากทุกคนชอบให้ซายุเล่น Honkai Star Rail แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ซายุด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ไม่นะ Sampo นายตีหมดอย่างเงี้ยมันจะไม่เหลือให้ Kafka ของซายุอันตีว้าว ซายุปลื้มมากเลยอะค่ะ ซายุปลื้มที่สุดเลยค่ะทุกคน <laughs> Kafka เท่สุดๆไปเลยอะทุกคนซายุปลื้มมาก ในที่สุดซายุก็ได้มาซายุมีความสุขสุดๆไปเลยค่ะทุกคน